สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อ ข้าวแกงหอย แกงหอยพี่น้องเอ้ย
เย็นๆ จ้ะ
แกงหอยเนี่ย
อันนี้
อันนี้นะ ไข่มดแดงพี่น้องนี่นะ ขั่วเอาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง
มันบูดนะ เขาเจ้าก็จะกิน
ขั่วเอา
เจ้าครับ อ๋อ เดี๋ยวมันบูด เขาเจ้าก็จะกิน
แล้วก็มีหวาน
ตก
นี่ เอาออก เอาออกเฮ้ย
ข้าวเหนียว
ป้าด ข้าวเหนียว ป้าด แกงหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวก็เต็มอยู่ก็ติด
คือบ่เอาใหม่มาลูก
เอา เอา
มีใหม่เลย หอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย
เราบ่กินแล้ว
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
บ่มาดอกมื้อนี้ อ้ายบ่อยู่
ทำสบายดีปะลุงนะลูกเอ้ย
ฮอดก็
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
แซ่บเลยลูกเอ้ย ข้าวเหนียวบ่
<laughs>
ข้าวเหนียว
แล้วว่าติดนกยังไงวะ เอาไปกินใส่นก เอาไปติดนกก็จะ เอาไปใส่บอกตั้งตู้
แกงหอยเชอรี่พี่น้อง ฝีมือน้อง น้องมี่พี่น้องเอ้ย
อันตอน
ดีใจนำเด้อ
แกงแต่บ่แม่นเฮาเด้
บ่ พอเจอบ่ซะนะ โอ้ ว่าผิด ว่าผิดซะ ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ พอเจอ เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวเด้อ พร้อมหน้าพร้อมตา อัน
ว่าผิดพอเจอเสียใจเด้อ
อันน่ะ เขาคิดกับอันครอบครัวเพิ่นกับอันพ่อแม่เพิ่นน่ะไปกินข้าวอยู่อัน ไปโมบุญแล้วไปกินข้าวอยู่พุ้น อยู่เฮือนสะแพงพุ้น ไปโมบุญอยู่พุ้น
เป็นหนาว
นี่
หอย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
เอาเลยแบบผ่ากด
จิ้มเอา ไม่
ไม่ ไม่
หอยใหญ่นี่เราไปผ่า
บ่พอ
รู้แหละ
มันนี่นะฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย มันแม่เมาอะมันบินต้อมกับไพ่
คนที่โตคน
อ่ะ คือว่ามันบุ
มันบวยังสดขึ้น
กำแสบนะบ่
มันสมมันกันแขก
อ้าวหัวบ่ทันตาย
ตัวใหญ่แล้วให้ไปกระบวงที่
อย่าเอาบ่วงจิ้มค่ะ
ขี่มัน
หัวบ่เห็นเลย
เขาคิดว่ามันไม่ง่ายกับยุคละ
บ่สวยงาม
บ่ได้ใช้มันเห็นนะมันละ
เฮ้ยแม่นน้อยยังบ่ขาดคนหนึ่ง คือว่าแล้วสิวนผู้ดีเลยขาผู้ซื้อปิด
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
เป็นยังไง บ่แซ่บบ่
เออ
แล้วแต่กับ
อาหารบ่ถึกปากบ่แซ่บบ่ถึกคอ ปลาบูกับบ่ถึกเน่าสิ
แต่เจ้า
มีทางหอยจูบพี่น้องเอ้ย อ้าแต่ขอเหนียวนี่
เจ๊อย่าลืมไปติดนกก็เจ๊
บ่ได้
ลูกไปเอาปลามาไปกิน ของทำมากินบ่ ทำมันบ่ มันบ่กินบ่กับปลา
แกงหอยกับชีเห็นหอนพี่น้องเอ้ย อ้าว มาโทรมาแม่ครับแม่
ซ้ายข่าวซ้ายข่าวซ้ายข่าว
เสียงโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย ลูกค้าโทรมาพี่น้อง ลูกค้าแม่นางมีโทรมา ไปเรื่อยไหม
ให้โทรมัน
สละ
เราโดนเรามาจากหัวมันแม่พวกเขียน
มันอะไรก็บ่ได้ ต้องมาลายด้วย อื่นบ่ได้
ปากแห้ง
ตักแหง
อันนี้เพราะ
โอ้ยเอ้ย เอาน้องงัวนี่หลักคำแพง
เนี่ย
ตัวพี่น้องเอ้ยแม่น้องเอางุ่นเอาน้องงัวมาให้พี่น้อง
ได้ของเขามาเว้นนี่นะ
อือหือ
เดี๋ยวไปพาหัวชุ่มก็เดี๋ยว
ได้วังเว้นนี้
บ่บ่หา
เออ
อันบอก
เอา
อันนั้นป้าบ่มากก็สิได้ไล่กันอยู่ละค่ะ
กินมาได้มื้อบ่จังแซ่บ ข้าวจะเย็น
มาเตะไหม
กระติบบ่ได้
ห้ามบอกกล้ากินดอก
กระติบบ่
<laughs> เดี๋ยวท้องเสีย
กระติบเขาคัดบ่ได้
มาโลด มาโลด ผู้แม่น้ององุ่นอย่างมาผู้เอาน้องงัวมาให้พี่น้องงัวเพิ่นได้ลูกมื้อนี้นั่น
ได้โทรศัพท์
งัวแม่ก็แดงดอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องเลยแม่
เอาข้าวสารใส่ไว้
อิหยังคือแห้งแต่มาบัดนี้
เจ้าเอาข้าวสารให้แม่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาข้าวสารยุบยุบข้าวสารอะไร
เพิ่น
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แบ่งน้องงัวมาให้พี่น้อง
เอายุบข้าวสารเลยลูก
น้องงัว
ยุบเอา <laughs> ผมเป็นไง
อันนั้นปกติมันก็ละลายอยู่ แบ่งให้พวกเด่น
อืม
เออเอาเมื่อแล้ว
แบ่งแบ่งบ่ได้ซอยเนาะ
อืมอืม
เอาเมื่อแล้ว
ก็ลื่นกระปั้นหน่อยนึง
เอาอาม
อืม
คือแห้งแต่บัดนี้มาบัดนี้
จ่อยนี่บ่อย
<laughs> บ่ให้เว้าเลยค่ะ
จะจ่อยน้อย
เออ คือว่าแห้งกว่าเก่า
โอ
จ่อย้
ย
จะคือว่าบ่ได้
ไปเฮียนหรือไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกหยัง
ไปเวียก
เฮ้ย
ใส่งานหนัก
ก็ว่าไปซ้อนนี่นักเรียนแบบว่าจอยเขา
เพิ่นเอาน้องงัวมาให้พี่น้องเอ้ย
ไอเด่นน่ะป้ามาเด็กปลาเพลงมา
แบ่งสู่กันกินพี่น้อง
สั่งอะไรอันได้หลายเติบอยู่
กินไม่ร้อย
เพลง
หน่อยไล่กับแบ่งสู่กันกินพี่น้อง
แต่มดแดงกินบ่
กินได้ไหม
มาไหมมีสำเนียง
เดี๋ยวไปพอชุ่มยังนอกเดี๋ยวไป ว่ะเทิกลูแม่
ทึก
หนัก
สิจางกินสิเค็ม น้ำน่ะเค็มข้นนะได้น้ำ มันบ่หลายสำงัวตัวก่อนน่ะ
เออ
งัวตัวก่อนน่ะหลาย อันนี้งัวแม่งัวสาวงัวอันบักอ้ายให้เด้
มาบ่หาซื้อ
เออ
งัวแดงนะ
เออ
เนี่ย
กำไรแล้วกัน
กำไร
คือมาแต่หึง
เดือนว่าเถอะ
กินได้
ป้ายังบ่ได้มาอยู่
จักไหนจะไปหัวไทยหัวจัก
สะเป็นเดียวแล้ว
เพิ่นเมื่อปัดเถอะเพิ่นเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย
พวกวันหนึ่งอยู่ห้อง
เพิ่นพาเพิ่นพามันยังเขียด
ก่อน
มันมีจะโคมมันมีจะโคม
นี่หลายโคมมา
เอาแต่โคมนับดู
สี่โคม
น้องงัวพ่อถ้าพอสดแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เอาอีก
แต่ละคน
แซ่บหลายแล้ววะน้องงัวน่ะแซ่บหลายโถสดใสแบบบะแซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ย
ที่สุดเลย
มา
พิสูจน์เกี่ยง
ที่ต่อ
อันก็แซ่บนะน้ำ
จะได้มาแล้วนะ
มาจุพี่น้อง
มาโคมนะเนี่ย
โคมไปนี่
จะไปพาคนไปเป็นยังไง
โอ้ยอิ่มพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องคลิปนี้สาวบัวไลก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็ได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี